สวัสดีค่ะ ตอนนี้นิดก็อยู่ที่บ้านพักตากอากาศของตานะ หลายคนถามมานะคะ จากคลิปก่อนตอนที่นิดมาเที่ยวหาตาที่นี่ ห้องน้ำเป็นยังไง อึฉี่กันที่ไหน ล้างหน้าแปรงฟันกันตรงไหนอะไรยังไงนะคะ วันนี้เดี๋ยวนิดจะพาดูให้หายข้องใจกันไปเลยนะ เพราะว่าที่นี่นะคะ อย่างที่เห็นว่าเล็กๆแคบๆนะ เดินเข้าไปก็เห็นหมดแล้วนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ถ้ายังไงเดี๋ยวนิดพาดูเลยแล้วกันนะ นี่ก็จะเป็นโต๊ะ ช่วงบ่ายๆเวลาเรานั่งดื่มกาแฟกันเราก็จะนั่งกันตรงนี้นะคะ แล้วก็เดินเข้าไปนี่ก็จะเป็นหน้าประตูบ้าน หรือว่าข้างบ้านนะ เข้าทางข้างบ้านนะคะ หน้าบ้านน่าจะอยู่ตรงโน้นนะ นี่เลยนะคะ ที่มีทางยื่นออกมาเป็นเทราเซ่ แล้วก็เดินเข้าไปในบ้าน พอเดินเข้ามาตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่นั่งนะคะ รับลมชมวิวช่วงบ่ายๆหรือว่าช่วงเช้าๆตาเขาก็จะกินอาหารเช้ากันที่นี่ เมื่อก่อนนี้นะ เดี๋ยวนี้ก็น่าจะเหมือนกันนะคะ เนี่ยก็จะเป็นเพิงเล็กๆ นี่ก็จะเป็นห้องนั่งเล่น น้องฟิวน่าเขียนคุยกับเพื่อน วันนี้นิดตั้งใจว่าจะนอนข้างล่างนะ เพราะว่าข้างบนน่ะคือแบบเราไม่อยากเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะแยะนะคะ ตรงนี้นะเราเอาผ้าคลุมก็นอนได้เลยนะ หมอนข้างนะคะ ก็เอามาเป็นที่ปูข้างล่างนะ คือมันสามารถประกอบได้นะคะ น้องสลาวของเล่นมาเล่นเพียบเลย นู่นของเรา เต็มไปหมดนะ นี่ก็เหมือนกันนะคะ <laughs> นู่นอีกอันหนึ่งนะ นี่ก็จะเป็นห้องครัว นิดเอาขนมมาฝากตานะคะ ตาชอบกิน จะได้เก็บไว้กินได้เป็นอาทิตย์ ตาทำกับข้าว นี่ก็จะเป็นอ่างล้างหน้าที่เราล้างหน้าแปรงฟันกันช่วงเช้าๆ ก็จะเล็กๆแคบๆนะคะ แต่ก็พอแล้วเนาะ ส่วนห้องอาบน้ำไม่มีนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นฝักบัวตาเขาก็จะยืนอาบน้ำตรงเนี้ย หรือไม่ก็ทำแบบเมืองไทยนะคะ เอาน้ำใส่กระมังแล้วก็อาบ เพราะว่าแบบนั้นก็จะอุ่นเนาะ ตรงนี้ก็ปรับได้นะคะ น้ำร้อนน้ำเย็น ข้างหลังตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บของ ตรงเนี้ยคือเมื่อก่อนตอนนิดมาใหม่ๆนะคะ มันจะเป็นแบบรังขาวๆ ตอนแรกนิดคิดว่าโลงศพอะคือตกใจมากเลยอะนึกถึงเดคูล่า <laughs> ไม่รู้ทุกคนจะนึกภาพออกหรือเปล่า ตอนนี้ตาเขาทำใหม่นะคะ ปรับปรุงสีน้ำตาลนี้นะ เมื่อก่อนจะเป็นสีขาวนะคะ คือนิดกลัวมากเลยเมื่อก่อน เวลาจะมาเข้าห้องน้ำก็แบบต้องชวนน้องมันมาด้วยนะ นี่คือห้องน้ำนั่นเองนะคะ มาค่ะ เรามาดูห้องน้ำกัน คือนิดยังไม่ได้เข้าไปนะ แต่ว่าคิดว่าก็สะอาดนะคะ เพราะตาเขาทำตลอดอะ นี่เลย ห้องน้ำก็จะเป็นถังนะ ตาเขาจะเอาถังไปทิ้งนะคะ ถ้าเต็ม หรือไม่ก็ถ้าครึ่งหนึ่งแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็จะมีฝาปิด ก็เป็นปกตินะคะ ไม่มีชักโครกแบบกดสายน้ำไม่มีนะ คือเราจะอึในถังนะคะ แล้วก็กระดาษเช็ดชู่ นี่คือห้องน้ำบ้านพักตากอากาศ ข้างนอกก็เล็กๆนะ เนี่ยตาเขาทำเองหมดเลยนะคะ เมื่อกี้อยู่ดีๆฝนก็ตกแดดออกนะคะ ตรงนี้ตาเขาทำพื้นปูอิฐเนาะ นิดไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะ ปูพื้นตรงนี้แล้วก็ปลูกหญ้า ข้างๆห้องน้ำไม่มีอะไรนะ ก็จะเป็นหญ้าที่ตาเขาปลูกใหม่นะคะ แล้วก็เป็นรั้ว ตรงข้างๆเนี่ยไม่แน่ใจว่าเป็นที่ของใครนะ ก็เป็นที่รกร้างนะคะ นิดจะบอกว่าห้องน้ำที่นี่นะ ไม่มีใครอยากมานะคะ อย่างแม่สามีนิดเขาก็ไม่อยากมาที่บ้านพักตากอากาศนี้นะ เพราะว่าไม่สะดวกที่ห้องน้ำนั่นเองนะคะ หรือว่าห้องอาบน้ำเนาะแล้วก็อย่างน้องชายนะคะ เขาจะพาแฟนมาเขาเล่าให้แฟนเขาฟังว่าห้องน้ำเป็นแบบนี้อย่างงู้นอย่างนี้นะ คือเขาก็ไม่มาเลยนะเขาตัดสินใจแบบคือไม่ไปอ่ะเขาไม่อยากมาผจญภัยแบบนั้นนะ ส่วนนิดนะนิดเป็นคนไทยนะคะ นิดเห็นห้องน้ำแบบนี้คือมันเป็นเรื่องปกติสำหรับนิดนะ นิดก็เลยอยู่ได้นะคะ แล้วอย่างนิดมาที่เนี่ยมาเกือบจะทุกปีเลยนะ บางปีก็มา 2-3 รอบนะคะ ก็แล้วแต่พ่อน้องมันเขามาหาตากับยายที่นี่เนาะ มาเยี่ยมตายายนะคะสำหรับนิดก็ถือเป็นเรื่องปกติ เด็ก ๆเขาก็ชินแล้วนะ นิดพาเด็กๆมาตั้งแต่เขาน้อยๆเลยนะคะ เขาก็เลยแบบชิน ก็ไม่ได้เรื่องมากนะว่าเอ้ยไม่เอาหนูรังเกียจนะหนูขี้เกียจนะอะไรเงี้ยก็ไม่นะคะ ห้องน้ำที่เมืองไทยบางที่นะคะ สมัย10 กว่าปีที่แล้วว่าคือมันสกปรกอย่างเดียวไม่พอนะ คือกลิ่นมันเหม็นด้วยนะคะ คือกลิ่นนะบางครั้งเข้าไปปุ๊บกลิ่นก็ออกมาเลยอะแต่ที่นี่ไม่นะ เราจะเอากระดาษเช็ดชู่กบๆเอาไว้อย่างเงี้ย คือมันจะมองไม่เห็นนะคะ แล้วอย่างกลิ่นนะมันจะเป็นกลิ่นของน้ำยาจริงๆนะ ซึ่งที่เยอรมันนะเวลาเราไปแคมปิ้งไปที่อื่นนะคะ มันจะมีน้ำยาชนิดนี้ขายอยู่นะ ก็จะมีสีน้ำเงินบ้างสีฟ้าอ่อนบ้างคือแล้วแต่ที่เลยนะคะ แล้วแต่ยี่ห้ออะไรอย่างนี้นะ สามารถซื้อได้นะคะ ตาเขาก็ใช้แบบเนี้ย หรือไม่ก็จะเป็นแบบเป็นเกล็ดหินเกล็ดทรายคือมันคล้ายๆนะ แต่นิดไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะคะทรายตัวเนี้ยมันก็จะดับกลิ่นเหมือนกันนะคะ เขาก็จะใช้โรยบนอึบนฉี่ แต่ว่าที่เนี่ยไม่สามารถทำห้องน้ำชักโครกได้นะคะ เพราะว่าเขาไม่มีท่อใต้ดิน ไม่สามารถกดน้ำลงดินได้ น้องซาร่าอยู่นี่นะ ระวังลูกเดี๋ยวมันจะหก ถือดีๆลูก ถือดีๆ โอเค นั่นแหละเขาก็เลยไม่สามารถทำห้องน้ำแบบนั้นได้นะคะ ตาก็เลยจะต้องเอาอึไปทิ้ง เขาจะมีที่ให้ทิ้งนะ ตาบอกว่าขับรถขึ้นไปแป๊บเดียวนะคะ แล้วก็เอาไปทิ้ง ตาบอกว่าเราจะกินอาหารเที่ยงกันตรงนี้นะคะ เพราะว่าที่เยอะหน่อย เดี๋ยวเอาเก้าอี้มาเสริม แล้วก็นั่งกินด้วยกัน โนมันกำลังจะกางร่มกันแดดนะ ช่วงนี้แดดก็จะร้อนนะคะ แต่ว่าถ้าช่วงเย็นก็จะหนาว ดูหลังบ้านเสร็จก็มาดูหน้าบ้านต่อ ตรงนี้จะเป็นทางที่นิดเดินเข้ามา อันนี้จะเป็นอาหารนก บ้านนก เอาไว้ใส่อาหาร เนี่ยแคบๆนะคะ ตาเขาดูรายละเอียดจัดทุกอย่างนะ เนี่ยก่อนหน้านี้โอมาเขาเป็นคนทำนะคะ ยาย คือสวนกว้างนะ แล้วตาเขาดูแลดีจริงๆนะคะ เนี่ยตัดต้นมงต้นไม้นี่ตาเขาก็ทำเองหมดเลยนะ ทำคนเดียวด้วยนะคะ แล้วก็ใช้เนี่ยที่ลากเอาไปทิ้ง แต่ละจุด ก็ทิ้งในที่ของตัวเอง ดอกไม้ พุ่มไม้ แล้วก็สามารถเดินลงไปตรงนี้ได้ ตรงนู้นเป็นห้องใต้ดินนะคะ คือเขาเรียกกันแบบนี้นะ แต่ว่าจริงๆแล้วมันก็อยู่ข้างล่างสุดนะคะ ก็เอาไว้ใส่พวกเครื่องดื่มอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็พวกของใช้นะคะ ทำสวน ช่วงหน้าร้อนนี่ถือว่าอยู่ได้นะ ถ้าไม่เรื่องมากนะคะ นี่ถือว่าอยู่ได้เลยอะ เราเคยขอตามาปิกนิกมาอยู่ที่นี่หลายครั้งแล้วนะคะ แต่ว่าไม่สะดวกเนาะ นานแล้วนะคะ อย่างปีก่อนเราก็ถามนะ ก่อนจะไปแคมปิ้งนะคะ ตาบอกว่าตอนนั้นที่จอดรถเขาทำท่ออยู่ ก็เลยลำบากนิดนึง สรุปก็อดนะ ไม่ได้มาแคมปิ้งกันที่นี่
Tam jest.
เนี่ยน้องมันต้องการอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวไปถามตาก่อน ตาเขารู้จุดทุกอย่างอะเนาะ ที่นี่เขาเป็นคนทำเองนะคะ ทีวีก็ดูได้ คือทุกอย่างมีครบนะ ยกเว้นห้องน้ำนะคะ อย่างที่นิดบอกคือมันลำบากตรงนี้ ที่เหลือเนี่ยก็ถือว่า มีครบทุกอย่าง อยู่ได้นะจริงๆแล้ว ข้างล่างจะเป็นตู้ก๊อกน้ำนะคะ สามารถเปิดน้ำใช้ได้จากข้างล่าง ข้างบนน่ะจะไม่มีท่อนะ จะมีแค่สายยางต่อขึ้นมาเท่านั้นนะคะ เนี่ย ครั้งแรกที่สามารถทำน้ำได้หรือว่าเอาน้ำขึ้นมาข้างบนนี้ได้ ก็น่าจะประมาณตอนที่โนแมนเขาอายุ5-6 ขวบนะ ที่นิดเห็นจากภาพนะคะ ที่ตาเขาเอาให้ดู เป็นครั้งแรกที่ได้น้ำ หรือไม่ก็อาจจะสัก 7-8 ขวบนะ ภาพตอนเขาเด็กๆนะคะ เรามาปิดประตูข้างล่าง พามาดูนิดนึงนะ นี่ถึงบอกว่าทำส้วมไม่ได้นะคะ เพราะว่าข้างบนเนี่ยจะไม่มีท่อแล้วก็ที่กดน้ำนะ เราก็ต้องต่อสายขึ้นไปนะคะ ถึงจะทำได้ ที่นี่เนี่ยเหมาะสำหรับหน้าร้อนนะคะ ช่วงที่อากาศดีๆ เย็นสบาย คือไม่หนาวมากจนเกินไปนะ ถ้าติดลบหรือว่าหิมะตกตาไม่สามารถนอนที่นี่ได้นะคะ เพราะว่าจะหนาวมากๆ ที่นี่ไม่มีเครื่องปรับความร้อนนะ นอกจากแบบไฟฟ้าถึงจะมีนะคะ ก็เปิดใช้ได้อยู่แหละ แต่ว่าโดยรวมแล้วเราจะเข้าห้องน้ำตอนกลางคืน ถ้าหิมะตกอะไรเงี้ย คือลำบากนะคะ แล้วมันอยู่บนภูเขาเนาะ ถ้าหิมะตกทีมันก็จะหนา แล้วก็ทางจะลื่นนะคะ ถ้าจะไปซื้อของหรืออะไรเงี้ย เดินลงลำบากนะ ยิ่งช่วงหน้าฝนนะคะ ก็ลำบากเหมือนกันนะ เพราะว่าทางมันก็จะลื่นนะคะ แล้วตาก็อายุน่าจะ 82 83 แล้วนะ นี่ก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ นี่ก็เพิ่งเกิดไปเมื่อเดือนที่แล้วนี่เอง เวลาที่ตาเขาจะเอาถังอึไปทิ้งเนี่ย เขาก็แค่ยกฝาที่นั่งขึ้นนะคะ แล้วก็สามารถยกคุออกมาได้เลย แล้วตาเขาก็จะมีฝาปิดนะ หรือว่าคือนิดไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ แล้วก็เอาใส่รถราง แล้วก็ค่อยๆขับรถเอาไปทิ้ง อย่างที่บอกนะคะว่าขับรถไปแป๊บเดียวนะ ไม่ไกล ตาเขาทำแบบนี้มานานแล้วนะคะ คือนานมากๆแล้วนะ บ้านพักตากอากาศตรงนี้นะคะ ตาบอกว่าสมัยสงครามโลกอ่ะ เคยมีคนมา ขโมยด้วยนะ คือมาขโมยแล้วอยู่เลยนะคะ แต่สรุปแล้วคือมันจะมีอยู่เนาะ บอกว่าเป็นของใครของใครนะคะ สรุปก็ได้คืนมา เป็นของตา สมบัตินี้เป็น ตั้งแต่พ่อเนาะ สมัยพ่อของตาเขาแล้วนะคะ ก็เป็นมรดกตกทอดมาอีกทีหนึ่ง คือเค้าเดิมของบ้านพักตากอากาศอันเนี้ยมันก็ยังมีอยู่นะ ตาเขาก็มาซ่อมแซม คือทำให้มันดีขึ้นนะคะ ไม่งั้นมันก็จะทรุดโทรมเนาะ ไม่ว่าที่ไหนนะคะ บ้านของเราเองเนาะ บ้านพักตากอากาศก็เหมือนกันนะคะ เราก็ซ่อมแซมเรื่อยๆ มันถึงจะดูดี ไม่งั้นมันก็ผุก็พังนะ โอเคค่ะ ถ้ายังไงนะ ถ้าใครมีคำถามนะคะ ก็สามารถเขียนถามนิดได้ เจอกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีค่ะ